สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันง่ายๆกันบ้างนะคะ เป็นการตอบคำถาม Q&A ที่เบสเปิดไป 2 ที่ด้วยกันก็จะมีใน YouTube แล้วก็ ใน IG นะคะ IG มีคนถามเบสมาเยอะมากว่าใช่ IG ของเบสหรือเปล่า IG เบสค่ะ IG แท้ของแท้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่า IG เก่าที่ยอดฟอลประมาณ10,000กว่าคนมันหายไป เพราะว่าเบสอะถูกชาวต่างชาติแฮกนะคะ แล้วก็ตอนนั้นมันมีปัญหาอยู่ก็เลยรู้สึกว่าโดนบ่อยจนไม่ไหวแล้วอะทุกคนก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยน IG เลยนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตอบใน IG ก่อนละกันเนอะแล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตาม IG เบสก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ เผื่อว่าเบสสอบเสร็จเนี่ยจะได้มีกิจกรรมอะไรทำกันนะ เริ่มจาก อันแรกก่อนเลยนะคะ จาก EQ พี่เบสมี plan ว่าอยากทำ YouTube กับยูทูบเบอร์คนอื่นไหมครับ แล้วถ้าได้ทำจะทำกับใครบ้างครับ ก็จริงๆอะ plan ทำ YouTube กับช่องอื่นคือยังไม่มีในหัวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันจะไปเข้ากับใครเขาได้หรือเปล่า แล้วคอนเทนต์ที่เราทำอะมันจะมีคอนเทนต์ช่องอื่นที่สอดคล้องกับเราหรือเปล่า คือยังไม่มี plan ในหัวเลยนะ แต่ว่าถ้าเลือกได้นะคะ อยากจะทำเนี่ย ก็ขอเลือกคนที่ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันแบบชอบของสะสมอะไรนี้เหมือนกัน ก็น่าจะเล็งไปทางพี่ไบร์ทมากกว่านะคะ พี่ไบร์ทโพนี่ TH Shop นั่นแหละ รู้สึกว่าเรารู้จักพี่ไบร์ทมานาน เพราะแต่ก่อนอะอุดหนุนของร้านพี่ไบร์ทบ่อยนะคะ แต่พี่ไบร์ทยังไม่ได้รู้จักเบสหรอก คือเหมือนกับว่าเราไปซื้อโพนี่ที่ร้านพี่ไบร์ทบ่อยมากมาทำเคสโพนี่แล้วก็ เบสก็เป็นคนที่เคยสะสมตุ๊กตาบาร์บี้ตุ๊กตาลิกะที่พี่ไบร์ทเขารีวิวอยู่เหมือนกันนะที่พี่ไบร์ทขายพี่ไบร์ทรีวิวอย่างเงี้ยแล้วก็ตุ๊กตาแบบดิสนีย์บางส่วนนะคะ เบสก็ซื้อจากร้านพี่ไบร์ทเหมือนกัน เพราะว่าเป็นร้านที่เบสไว้ใจแล้วก็มั่นใจว่าเนี่ยของแท้แน่นอนอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นพี่ไบร์ทนะคะ ถ้าถามว่าจะ collab กับใคร แต่กับคนอื่นนี่คือไม่รู้นะ เพราะว่าเหมือนส่วนใหญ่ที่เรารู้จักคือเขาดังกว่าเราหมดเลยอะถ้าเราไป collab กับเขามันเหมือนกับ เราไปเกาะเขาหรือเปล่า <laughs> หรืออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนคิดว่าเบสเหมาะกับ collab กับใครก็ลองเสนอมาได้นะคะ พี่เบสอายุเท่าไหร่นะคะคำถามนี้ถามมาเยอะมาก พี่เบสอายุเท่าไหร่ครับอายุ 29 ปีค่ะ ทำไมถึงชอบ My Melody นะคะ แล้วก็อันนี้มีคำถามอีกคำถามหนึ่งสมุดโน้ต My Mate ที่ชอบนะคะ ก็คือชอบความจริงขอเหมารวมแล้วกันชอบ My Melody เพราะอะไร เพราะว่าคือถ้าจะถามถึงความชอบเนี่ย สีเขามันเป็นสีชมพู My Mate คือมันเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ แล้วก็ของ My Mate มันก็จะมีความแบบสีหวานนะ ก็ชอบนะคะ แล้วก็สมุดโน้ต My Mate ที่ชอบความจริงไม่ได้เรียกว่าชอบทุกอย่างเลยอะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบเป็นตัวเซตเขียนจดหมายมากกว่านะคะที่ชอบ ถ้าเป็นตัวสมุดก็คอปกติก็ชอบก็เป็นคอที่ขายตามเซ็นทรัลปกติเลยค่ะ เล่มละ75 บาทที่ได้มีการรีวิวไป ตัวนั้นก็ชอบนะคะ มี plan จะปล่อยของซาริโอบ้างไหมคะ plan จะปล่อยของซาริโอ เคยทำไปแล้วหลายรอบแล้ว แล้วก็ขายดิบขายดีมากๆเลย แต่ว่ามีอีกไหมต้องรอติดตามนะคะ อาจจะมี plan นะ จาก น้องนะคะ ออกัสแบ็คพิงนะคะ ตอนนี้พี่เบสทำงานอะไรคะ ทำงานอะไรคะ ก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่เนติบัณฑิตอยู่ก็ กะว่าเรียนเสร็จค่อยทำงานอะไรอย่างนี้ว่ากัน เพราะว่าพอดีที่บ้านเบสเป็นคนที่แบบว่าอยากเรียนอะไรอยากทำอะไรก็ทำไปเลย คือที่บ้านเบสจะเป็นคนที่เขาจะเล็งเห็นถึงความสุขของเบสเป็นหลักอะค่ะ แบบเบสอยากทำอะไรอยากใช้อะไรก็ตามใจ ถ้ายังไม่อยากทำงานก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะที่บ้านเขาก็แบบ เลี้ยงดูได้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเรียนต่อเราไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงส่งเรียนต่อได้ แต่ถ้าพร้อมอยากจะไปทำงานเมื่อไหร่ก็คือก็ไปทำอะไรแบบนี้มากกว่า คือเบสไม่ค่อยมีแรงกดดันอะไรจากทางบ้าน แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเรียนเนให้จบก่อนนะคะแล้วค่อยไปหางานทำเพราะถ้าทำงานไปเรียนไปเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะ ต่อไปค่ะ จากน้องแบมนะคะ ทำไมพี่เบสถึงเลือกทำช่อง YouTube อยากบอกอะไรกับคนดูและ FC นะคะ แล้วก็ได้ไอเดียการทำคลิปมาจากใครนะคะคำถามแรกก่อนเลยทำไมพี่เบสถึงเลือกทำช่อง YouTube นะคะ ความจริงแล้วเนี่ย เริ่มทำ YouTube เนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบสะสมซาริโอชอบสะสมเครื่องเขียน ชอบสะสมอะไรก็ตาม ในระยะเวลาที่เบสเคยทำคลิปมาเนี่ยคือ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณ 6 ปีได้แล้วนะคะ 6 ปีที่เบสทำคลิปมาตั้งแต่อายุแบบ 23 24 เลยอะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีช่องไหนอะเขาทำเครื่องเขียนเลยสักช่องเดียวในช่วงเวลานั้นนะ คือเบสบางทีเบสเป็นคนที่จะซื้ออะไรก็จะหารีวิวดูก่อนนะคะ แล้วมันไม่มีใครทำเราเลยรู้สึกว่าโอเคไม่มีใครทำไม่เป็นไรเดี๋ยว เราเนี่ยจะลุกขึ้นมาทำเอง เดี๋ยวพลีชีพทำเองเลยละกัน เผื่อว่าใครที่เขาอยากจะสะสมหรืออยากจะอะไรแบบเนี้ยเขาจะได้มาดูจากช่องเราก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อ แต่พอถึงช่วงนี้นี่คือคนทำเยอะมากนะคะ เครื่องเขียนคืองอกกันมาเต็มหมดเลย ก็ทำให้คนไม่โฟกัสช่องเราแล้วนะคะ ต่างกับเมื่อ 6 ปีที่แล้วที่เหมือนช่องเราจะแบบขึ้นมาเลยว่า เอ้ย มีแต่คนบอกว่าไม่เคยมีใครทำคอนเทนต์นี้เลยแล้วพี่เบสขึ้นมาทำนะคะ ประมาณนี้นะ อยากบอกอะไรกับคนดูและ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะว่าที่แบบ กดติดตามช่องเบสไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือรู้สึกมีความสุขและดีใจทุกครั้งที่ ได้รับแรงสนับสนุนแรง support บางทีเราเห็นเราทำงานมันหนักอะแล้วเราเจอยอดวิว YouTube ที่มันน้อยบางทีเราก็เสียกำลังใจเราไม่อยากจะทำแต่ทุกครั้งเนี่ยมันทำให้เบนลุกขึ้นมาได้เพราะคนดูทุกคนจริงๆที่ช่วยกันดูช่วยกันคอมเมนต์บางคนคือหลังไมค์มาคุยมาแบบมาให้กำลังใจเบสตลอดเลยคือเบสรู้สึกซาบซึ้งมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่แบบ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่องเบสนะคะก็อยากให้สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะถ้ามีโอกาสเบสก็อยากจะตอบแทน บุญคุณของทุกคนเหมือนกันนะคะ พี่มีไอเดียได้ไอเดียในการทำคลิปมาจากใครหูไม่มีไอเดียจากใครเลยค่ะวันแรกที่ตัดสินใจที่จะหยิบโทรศัพท์หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเนี่ยคือมาจากตัวเองล้วนๆเลยว่าแบบ ฉันต้องขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือเริ่มที่จะทำอะไรแบบนั้นเลยค่ะ ไม่มีไอเดียมาจากใครเลย ต่อไปนะคะถามว่าพี่เบนมีสเปคแบบไหนอายุเท่าไหร่ศิลปินในดวงใจแล้วก็เป็นนางฟ้าหรือคนข้างงามแท้ขอบคุณไว้ก่อนเลยละกันนะคะก็ ถามคำถามว่ามีสเปคแบบไหนนะคะก็ความจริงเป็นคนที่ชอบผู้ชายแบบมีความเป็นผู้นำสูงกว่าเราแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ก็ชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือหมายถึงสเปคเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงอะก็ต้อง ความคิดกับความเป็นจริงมันก็แตกต่างกันนะคะ อายุเท่าไหร่ตอบไปแล้วเนาะมีศิลปินในดวงใจหรือไม่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยได้ติดตามเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบละครอะไรหรืออะไรเงี้ยที่ซีรีส์ก็จะมีดู F4 แต่เบสก็ไม่ได้ชอบแบบ ถึงขั้นมีศิลปินในดวงใจอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยนะคะทุกวันนี้ก็คืออยู่แบบนี้แหละเนาะ แล้วก็คำถามต่อไปค่ะพี่เบสชอบคลิปไหนที่สุดคะรีวิวของเปิดถุงช้อปปิ้งทำสรุปสอบ Magical Inventions แล้วก็อื่นๆนะคะความจริงแล้วเนี่ยชอบคลิปช่วงละครสั้นของตัวเองมากที่สุดเลยค่ะรู้สึกว่าละครสั้นแต่ละเรื่องที่มันออกมาเราใช้เวลาถ่ายเป็นวันแล้วพอเราได้ตัดต่อด้วยตัวของเราเองคนเดียวอะแบบนั่งทำของเราอยู่คนเดียวอัดเองก็แล้วแสดงเองก็แล้วตัดเองก็แล้วลงเองก็แล้วเนี่ยรู้สึกถึงแบบภูมิใจว่าทำไมเราถึงได้ ขยันแบบนี้ทำไมเราทำได้แล้วพอละครสั้นเรื่องหนึ่งออกมาพอมาได้รีวิวได้กลับมาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เราเก่งเหมือนกันนะที่เราทำได้ขนาดนี้ค่ะบางทีก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง <laughs> เหมือนกันดูหลงตัวเองเนาะแล้วก็นอกจากละครสั้นนะคะความจริงก็ชอบช่วงไปถุงช้อปปิ้งค่ะมีความสุขหลังจากที่ได้เสียตังค์ไปแล้วกลับมาบ้านได้ดูของที่เราได้ซื้อมาอันนั้นก็คือ happy ช่วงอื่นๆก็ชอบนะคะความจริงมีความสุขมากๆเลยกับการทำคลิปนะ คำถามต่อไปค่ะอันนี้คำถามขออนุญาตตอบคำถามที่2แล้วกันเนาะพี่เบสชอบซาริโอตัวไหนมากที่สุดคะซาริโอที่ชอบที่สุดนะคะก็จะเป็นตัว My Melody ละกันเนาะตอนนี้น่าชอบ My Melody นะคะแล้วก็จะมีคูโรมิอีกตัวหนึ่งค่ะที่หันมาชอบนะ ชอบสีอะไรก็เป็นสีชมพูกับสีม่วงค่ะซึ่งทั้งสองสีเนี่ยก็จะเป็น character ของทั้ง My Melody แล้วก็คุโรมิเลย อย่างเคสโทรศัพท์ของพี่เบสก็ใช้สีม่วงนะคะแต่ว่าเป็นลายซินเดอเรลล่านะเพราะว่า Casetify ซาริโอมันสีมันไม่ถูกใจนะคะ แล้วก็รักพี่เบสนะคะขอบคุณนะคะ คำถามต่อไปค่ะ อันนี้รวบเลยแล้วกันนะคะถามน้องถามว่าพี่เบสชอบกินอะไรมากที่สุด แล้วก็ชอบซาริโอไหมคะ <laughs> ชอบกินอะไรที่สุดใช่ไหมคะ คือชอบกินของเผ็ดค่ะ ชอบกินหม่าล่าหม่าล่าชอบมากๆเลยหม่าล่าที่เสียบไม้ย่างนะคะ แล้วก็ชอบกินชาบูมันกุ้งของมานิมิมอด้วย ชอบซาริโอไหม ชอบค่ะ ชอบค่ะ ถ้าไม่ชอบไม่น่าจะแบบได้มาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องตอบตรงๆว่าชอบ แต่ว่าไม่ได้ชอบทุกตัวนะคะ บาง character ไม่ชอบเลย เช่นเคโลฮังเกียวดอน แบดแบดมารูพวกนี้คือไม่ชอบเลยนะคะ อันนี้นะคะ บอกว่าพี่เบสคะรีวิวอย่างละเอียดหน่อยค่ะ เราซื้อที่ อันนี้เดี๋ยวมาทำคลิปทีหลังละกันนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ เอาอันนี้ละกันนะคะ ก็จะถามเรื่องมีแฟนหรือยังนะคะ มีคนถามเข้ามาก็หลายคำถามหลายคนอยู่เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือถามว่ายังคบกับพี่คิวไหมคะนะ ถามเรื่องพี่คิวนะคะ แล้วก็ขออนุญาตถามนะคะ พี่เบสเป็นแฟนกับพี่คิวอยู่ไหมคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่ายังปกติเหมือนเดิมทุกอย่างอะค่ะ ก็คือไม่ได้มีการเลิกลาต่อกันแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าที่ไม่ได้เห็นการปรากฏตัวของคิวในช่องของเบสเลย เพราะว่า ไม่ได้เจอกันค่ะ ไม่ได้เจอกันเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราเจอกันล่าสุดเมื่อปีที่แล้วปลายปีอะค่ะ แต่พอเจอกันมาสักพักนึงเนี่ย เบสก็ติดโควิดนะคะ พอเบสติดโควิดปุ๊บเนี่ยทำให้ช่วงที่เบสเป็นโควิดบวกกับลองโควิดด้วยอะก็หลายเดือนอยู่นะ เบสไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกไปกินข้าวนอกบ้านไปอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาปกติในช่วงนี้ พอมาถึงช่วงนี้ที่เราปกติแล้ว เราก็จะสอบอยู่อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ ก็เลยทำให้ยังไม่ได้เจอเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีก็น่าจะสอบเสร็จเดี๋ยวนัดคิวมาเจอแล้วอาจจะมีการทำคลิปด้วยกัน ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่อง Best Everyday เอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าไปเที่ยวกับคิวอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำช่อง Everyday หลังจากที่สอบเสร็จค่ะ คำถามต่อไปค่ะ พี่เบสเป็นติ่งเกาหลีไหมคะ ไม่ได้เป็นเลยค่ะ ไม่ได้ติดตามเลยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรอีกนะอ่ะ อันนี้ละกันนะคะ จากน้องครีม พี่เบสเริ่มสะสมซาริโอตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะซาริโอเนี่ยเริ่มสะสมจริงๆจังๆ ใช้คำว่าเริ่มละกันก็ประมาณม.3 เทอม2อะค่ะ ก็อายุประมาณ 14-15 ได้ ก็คือเริ่มเลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะซื้อก็จะซื้อแบบ เทอมหนึ่งแท่งหนึ่งนะคะ เริ่มจากดินสอปากกาก่อน แล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าพอเข้ามหาลัยอ่ะจะมีโอกาสได้ซื้อเดือนหนึ่งประมาณ 3-4 พันได้นะคะ แต่พอจบมหาลัยมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห ทีนี้ซื้อเดือนละเป็นหมื่นเลยสำหรับซาริโอนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะคำถามต่อไปละกันถามว่าพี่เบสสะสมเครื่องเขียนมานานเท่าไหร่แล้ว ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวเครื่องเขียนที่ไม่ใช่ซาริโอนะคะจำความได้ก็สะสมเลยพอเบสเป็นคนชอบเครื่องเขียนมากๆเลยอะค่ะป.1 ป.2 ก็เริ่มที่จะซื้อแล้วอะประมาณ 6-7 ขวบอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องเขียนนะ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยคือตังเราก็ไม่ค่อยมีใช่ปะเราก็จะชอบซื้อแบบ พวกกระดาษโน้ตสวยๆ เช่นร้านตองห้านะคะ หรือว่าปากกาดินสอน่ารักน่ารักตามร้าน gift shop มากกว่านะ ทำคลิปกี่ปีแล้วนะคะ ก็น่าจะตอบไปแล้วนะคะ ก็คือมาประมาณ 5 ปีเกือบจะ 6 ปีแล้วค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะถามว่าพี่เบสซื้อของทั้งหมดประมาณกี่บาทนะคะ ก็ไม่เคยนับเลย อันเนี้ยพูดจริงๆว่าไม่เคยคำนวณเลยนะคะ ว่าของทั้งหมดที่เรามีเนี่ยราคากี่บาทแต่อย่างที่บอกอะค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยตอนอยู่มหาลัยเนี่ยเบสจะซื้อประมาณ 3,000 4,000 ต่อเดือนนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องเรียนอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็ของที่เราจะซื้อเนี่ยมันจะเป็นของจำเป็นทั้งนั้นเลย เช่น พวกสมุดที่ต้องใช้เรียน ปากกาดินสอกล่องดินสอกระเป๋าใส่ของกระเป๋าใส่หนังสืออะค่ะ ที่มันมีความจำเป็นอยู่แล้วแฟ้ม เลยไม่ได้ถือว่าตรงนั้นไม่ได้ถือเป็นของสะสมเนาะ แล้วก็พวกปากกาหัวโตดิสนีย์ด้วยค่ะ บางทีก็ซื้อเดือนหนึ่งแท่งหนึ่งสองแท่งนะคะ ดินสอดรกิฟค่ะ พอมาช่วงมาจบมหาลัยแล้วนะคะ ช่วงที่เรียนเนแล้วก็ช่วงที่เริ่มทำ YouTube เนี่ย โอ้โหช่วงนั้นเนี่ยซื้อหนักมากเลยค่ะ เดือนนึงเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 5,000 อย่างแน่นอน เคยสูงสุดถึงเป็นหมื่นเลยก็มีนะคะ ในช่วงที่ช้อปปิ้งหนักๆ ช่วงที่เพิ่งได้แสน sub ใหม่ๆอ่ะตอนฉลองโล่เงินตัวนี้เนี่ย ก็ซื้อไปเป็นหมื่นนะคะ แล้วก็เวลาไปญี่ปุ่นก็ซื้อที่3-4 หมื่น คือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เพราะให้มานั่งคิดคำนวณจริงๆเนี่ย น่าจะโห เบว่าหลายแสนนะคะ หลายแสนอยู่แต่อาจจะไม่ถึงล้าน แต่คิดว่าหลายแสนแน่นอนที่ตัวเองสะสมมานะคะ อย่างน้อยอย่างแน่นอนเนี่ยน่าจะ200,000ได้นะคะ ที่ซื้อมาแต่ว่าคือไอ้ของที่ซื้อมาเนี่ยมันรวมอยู่ในหลาย ๆ อย่างอะทุกคน บางทีเนี่ยมันดูเป็นของกระจุกกระจิกเนี่ยแต่ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันราคาค่อนข้างจะแพงนะคะแล้วก็จะมีบางครั้งที่เราปันใจไปสะสมบาร์บี้ไปสะสมอะไรบ้าง มันเลยไม่รู้ราคาอย่างแน่นอนนะคะ ก็ถือว่าของพวกนี้เนี่ยเราเสียไปเพื่อความสุขทางใจ ชอบอะไรก็ซื้ออย่างนั้นไปดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้การตอบคำถาม Q&A ของเบสเนี่ยน่าจะหมดลงแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย